ดูมากการเจอกันครั้งแรกเคนวิว ทีเซอร์ออกมาแล้วค่ะสำหรับละครของทางช่องวัน 31 ซึ่งได้คู่พระนางที่มาเจอกันครั้งแรกนั่นคือ หนุ่มเคนภูภูมิและ วิววรรณรทสนธิชัย การร่วมงานของหนุ่มเคนภูภูมิกับทางช่องวันครั้งแรกหลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระ ทั้งคู่เจอกันในละครเรื่องหัวใจรักพิทักษ์เธอ โดยเป็นการปล่อยภาพทีเซอร์ของพระนางในเรื่อง อัพผ่านทางหน้าจออินสตาแกรมระบุว่า วันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้ 20:20 น.หนุ่มหล่อมาดเข้มต้องมาเจอกับสาวสวยสุดแกร่ง เธอจะทำหน้าที่พิทักษ์หรือทำให้เขาตกหลุมรักกันแน่ เตรียมพบกับการมาเจอกันครั้งแรกของพระนาง เคนภูภูมิและ วิววรรณรทสนธิชัยในละคร หัวใจพิทักษ์เธอ หลังจากที่คลิปทีเซอร์ถูกปล่อยออกไปปุ๊บ FC แฟนคลับที่รอติดตามผลงานของพระเอก หนุ่มเคนภูภูมิและนางเอกสาววิววรรณรทต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ ว่ารอดูเลย อยากดูมาก น่าดูมาก อีกหลายๆคอมเมนต์บอกว่าน่าสนุกจังเลย ถือว่าเป็นละครที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งของทางช่องวัน 31 กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ